พี่หลง ออนหามาได้แล้วนะ สวัสดีคุณผู้ชายเขาสิ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
พี่หลง ออนหามาได้แล้วนะ สวัสดีคุณผู้ชายเขาสิ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
นี่ออน บ้านเราเนี่ยก็มีแค่เราสองคน ทำไมออนต้องไปจ้างแม่บ้านด้วย และอีกอย่าง ออนอยู่บ้านงานการก็ไม่ทำ ออนก็ทำงานบ้านสิ ทำไมต้องไปจ้างแม่บ้านให้เสียตังค์ด้วยล่ะ
ก็ออนขี้เกียจทำอ่ะ เงินเดือนพี่ก็ต้องเยอะ เอาเงินมาจ้างแม่บ้านสักคนหนึ่งจะเป็นไรไปอ่ะ แค่เนี้ยพี่ทำให้ออนไม่ได้หรอ หรือว่า พี่ไม่รักออนแล้ว
รักสิ แต่เราก็ต้องบริหารเงินให้เป็นนะ ถ้าใช้เงินมั่วซั่วแบบเนี้ย สักวันมันก็หมดได้เหมือนกัน
ออนไม่สนอะ ยังไงออนก็จะเอาน้องเขามาเป็นแม่บ้าน ป่ะเราไปกันเถอะ เดี๋ยวฉันจะบอกเธอเองว่าวันๆเธอต้องทำอะไรบ้าง
อัน ชงกาแฟให้ผมแก้วหนึ่งสิ
ค่ะ ได้ค่ะ กาแฟมาแล้วค่ะคุณผู้ชาย
เออ คุณผู้หญิงออกไปตั้งแต่เมื่อวานยังไม่กลับอีกเหรอ
กลับมาแล้วค่ะ เมากลับมาตอนตีหนึ่งกว่าๆฉันกลัวว่าจะไปรบกวนคุณผู้ชาย ก็เลยพาคุณผู้หญิงไปนอนที่ห้องเล็กค่ะ
อ๋อ เออ ถ้าคุณผู้หญิงเขาตื่นหาอะไรให้เขากินด้วยนะ
ค่ะ
อ๋อ มีอีกเรื่องหนึ่ง เย็นเนี้ยผมมีนัดกับลูกค้า ฝากบอกคุณผู้หญิงเขาด้วยนะ ว่าผมอาจจะกลับดึกหน่อย ไม่ต้องรอผมกลับมาทานข้าวด้วย
ได้ค่ะคุณผู้ชาย
อันเจ๋ออืม
พี่เดียเบาๆหน่อยสิ คุณผู้หญิงนอนอยู่ห้องข้างๆเดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก
อืมรู้แล้วนะ
โอ๊ยโอ๊ย พี่เดียเดี๋ยวก่อน เราเพิ่งย้ายมาอยู่เชียงใหม่ยังตั้งตัวอะไรไม่ได้เลยพี่อย่าทำฉันท้องนะ
รับทราบครับ
โอ๊ย โอ๊ย วันนี้คุณผู้หญิงไม่อยู่ ฉันจะยั่วคุณผู้ชายให้ของขึ้นไปเลย แล้วฉันก็จะได้เป็นเมียเขา ฉันจะได้สบายสักที เออ คุณผู้ชาย กลับมาเมื่อไหร่ล่ะคะ
อ๋อ เพิ่งกลับมาถึงนะ เออ แล้ว คุณผู้หญิงล่ะ
คุณผู้หญิงเพิ่งออกไปเมื่อกี้เองค่ะ เห็นบอกว่าจะไปงานวันเกิดเพื่อน คืนนี้น่าจะไม่กลับมานอนที่บ้านค่ะ
นี่ออกไปปาร์ตี้อีกแล้วเหรอเนี่ย งานการไม่ยอมทำ ได้แต่ผลาญเงินไปวันๆ เออ เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้ผมหน่อยนะ ผมหิวมากเลย
ได้ค่ะ ข้าวมาแล้วค่ะคุณผู้ชาย ขอโทษค่ะคุณผู้ชาย
ผมขอโทษ เมื่อกี้มึงทำอะไรลงไปวะ มึงมีเมียแล้วนะเว้ยหลง มึงจะไปมีอะไรกับแม่บ้านไม่ได้นะเว้ย
คุณผู้ชายคะ คุณผู้ชายยังไม่ได้ทานอะไรเลย ทานอะไรหน่อยไหมคะ เดี๋ยวฉันไปยกมาให้
ผมไม่กินละ ผมง่วง ผมจะนอนแล้ว
ฉันทำแกงหอยไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชายลองชิมสักหน่อยไหมคะ
ได้ยินคำว่าหอย ผมหายง่วงเลย นี่ผมก็ไม่ได้กินหอยมาเป็นเดือนแล้ว ผมอยากมากเลย
งั้นเดี๋ยว ฉันไปเอามาให้นะคะ
ผมไม่ได้หมายถึงหอยนั้น ผมหมายถึง กาแฟแก้วนี้สู้รสชาติหอยเมื่อคืนไม่ได้เลยนะครับ
คุณผู้ชายพูดอะไรคะ ฉันเขินนะ
อ่ะ เก็บไว้ใช้นะ อยากได้อะไรก็ไปซื้อ ถ้าไม่พอเนี่ย ก็มาบอก
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชาย
ถ้าหนูปฏิบัติดี พี่รับรอง หนูได้ดีแน่
ค่ะ
ถ้างั้นผมไปทำงานก่อนนะ
ฮัลโหลพี่เดีย พี่รีบมาเลยนะ วันนี้เจ้านายไม่อยู่บ้าน
เออเดี๋ยวเข้าไปตอนนี้เลย
โอ๊ยพี่โอ๊ยพี่เดียจะทำอะไรเนี่ยปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ
รู้ไหมว่าพี่คิดถึงอันแค่ไหน
ปล่อยลง โอ๊ย พี่เดีย โอ๊ยพี่จะทำอะไรเนี่ยนี่มันห้องโถงบ้านเจ้านายนะ
เราสองคนเป็นแฟนกัน เราจะมีอะไรกันที่ไหนก็ไม่มีใครว่าหรอก
โอ้ยพี่เดียเดี๋ยวก่อนแต่นี่มันบ้านเจ้านายนะพี่จำไม่ได้เหรอว่าฉันโดนไล่ออกกี่ครั้งแล้วที่เราทำพฤติกรรมแบบนี้ปล่อยฉันก่อน
อืมไม่ปล่อย
โอ๊ยพี่เดีย
เฮ้ย นี่พวกมึงมาทำอะไรที่บ้านกูเนี่ย
คุณผู้ชาย ฉันขอโทษค่ะ
ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นใคร
คือ
ผมเป็นแฟนเขาครับ เราสองคนเป็นแฟนกันมาห้าปีแล้ว
ฮะ แล้วไหนตอนที่คุณนอนกับผม คุณบอกว่าคุณโสดไง แล้วนี้มันหมายความว่าไง
คือ
อัน เนี่ยมันนอนกับมันมาเหรอ อันนอกใจพี่เหรอ
พี่เดีย ฉันขอโทษฉันก็แค่
มึงไม่ต้องพูดแล้ว ต่อไปนี้มึงกับกูขาดกัน เราเลิกกันเถอะ
พี่เดีย พี่เดียกลับมาก่อนสิ
ไม่เป็นไรนะ ไอ้คนจนนั้นมันไม่รัก แต่ผมรักคุณนะ
แต่ คุณมีเมียแล้วนะคะ คุณจะให้ฉันเป็นเมียน้อยคุณเหรอ ฉันไม่ยอมหรอก
คุณเชื่อผมสิ ให้เวลาผมหน่อย เดี๋ยวเรื่องเนี้ย ผมจัดการเอง คุณอยากมีรถ มีบ้านในเมือง มีชีวิตครอบครัวที่มั่นคงไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมให้คุณเองนะ
ค่ะ คุณจะให้ฉันทุกอย่างจริงๆใช่ไหม
จริงสิ ผมจะให้คุณทุกอย่าง ที่คุณต้องการ
นี่พวกแกทำอะไรกันอะ นี่พี่นอกใจฉันไปเอานางแม่บ้านงั้นเหรอ
ออนออนฟังพี่อธิบายก่อนนะ
หลักฐานเต็มตาขนาดเนี้ย พี่จะแก้ตัวอะไรอีก พอกันทีเราสองคนหย่ากัน
นี่ออนจะเอาจริงใช่ไหม ออนจะหย่ากับพี่จริงๆใช่ไหม
ใช่ พี่ฟังไม่ผิดหรอก ผู้ชายมักมากไม่รู้จักพออย่างพี่อ่ะ ฉันไม่เลี้ยงไว้ให้เสียข้าวสุกหรอกนะ
ได้ หย่าก็หย่า กูก็เบื่อเต็มทนแล้วเหมือนกัน กับนิสัยเอาแต่ใจของออนอ่ะ งานการก็ไม่ยอมทำงานบ้านก็ไม่ได้เรื่อง วันๆก็เอาแต่ผลาญเงินกู แต่งงานกับกูมาเกือบสิบปีละ ลูกก็ยังไม่มีให้กูเอาเลย หย่ากันไปเลย กูก็เบื่อเต็มทีแล้วเหมือนกัน
ได้ งั้นพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันที่อำเภอนะไปหย่ากันให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย อีนางแม่บ้าน แกก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะ ถ้ามันเบื่อแกแล้วอ่ะมันก็จะทิ้งแกเหมือนกับที่ทำกับฉันเนี่ยแหละ
ทิ้งฉันก็คงยากหน่อย เพราะฉันแซ่บกว่าที่เธอคิดไว้เยอะ และฉันก็ยังขยันทำการทำงาน แถมงานบ้าน ฉันก็ไม่บกพร่องด้วย
นี่แก
ไป มึงไปเก็บข้าวของของมึงแล้วออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลย ไปเลย ไม่เป็นไรนะอัน
หลุดพ้นสักที ผู้ชายบ้างาน การบ้านก็ไม่รู้จักทำมาโทษว่ากูไม่มีลูกให้มันอีก